เอาละครับ วันนี้ผมจะมาเดิน นารายณ์บรรทมสินธุ์ครับ วันที่ 6-7 มีนา นะตอนนี้ผมอยู่วัดภูน้ำจันทร์ บ้านห้วยจันลาอำเภอ น้ำยืน
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเย็น
มีอะไรแจกบ้างครับ โอ้ มี โอ้โห
หยิบเลยค่ะ
อันนี้ยังครับ
เย็นมีน้ำ
มันจะเยอะเกินไป ผมเอาแต่แซนด์วิชก็พอแล้ว
เอาเท่าที่เอาไปได้
ขอบคุณครับ
น้ำข้าวเหนียวนะเดิน
นี่ได้อยู่ครับ
เดินร้อนนะคะเอาน้ำเยอะๆเอาเลย
น้ำเย็น
เอาน้ำไปเยอะๆเลยค่ะ
อ๋อมีอยู่ครับมีอยู่ขวดเดียวก็พอ นี่ผมมีขวดน้ำอยู่
สั่งกลับไปยัดใหม่แถวเลาะทางกลับมาเนี่ย
เสียงไวนะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณครับค่อยๆเดินกันเลยครับไม่ยากแล้วครับ
เคยไปอยู่ไหม
ครับโดนอยู่เหิงอยู่ฮะ ทางนี้ป่ะครับ
เคยไปจะไหนแล้วเคยย่างบ่หอด
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากไหนนี่
จากอำเภอนี่แหละ
บอกนึกว่า
ถ้ามาลูกข่อยบ่หูทางนะลูก
มาคนเดียวบอก
คนเดียวครับ
โอ้สปอลูกข่อยหูทาง
จะโดนน่ะเหรอ
มองเข้านะพระ ไปทางน้ำทางแล้วลูกมันสิลงแต่มองพักองค์ดำเนี่ยล่ะคือแม่เนี่ยล่ะ
แม่อยู่บอกองค์ดำพากันไปวันนี้น้องตาย
วังวน
เอามา
ส่งอีกผู้โดยสาร
หันหน้าอำเภอ
โอ้ยแล้วแบกนี่ตัวเนี่ย
ประมาณ
ไปส่งลูกไปส่งลูกหันปลามันก็พ่อเด้อ
เมื่อแห้ง
โอ้ยน้ำนี่
มีคนลงไปบ่ได้
จะเอามอเตอร์ไซค์รับส่งเขา
มององค์ดำเนี่ย
ทาง
ไปเลยหลงไปจะหมุนจักเขา
ไปค่ะไปไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ คุณแรงไปหน่อย อร่อยคนครับ เกิน
เอาหมดทุก ประมาณถึงนี่นะคือกันถึงกับถึงสำคัญ
สถานการณ์ไอ เป็นไงครับชายแดนเนี่ย
ผม
ก็เราก็รักกันดีอ่ะ7 กิโลนะครับเนาะ
พอคนลงมาคนวัดจริงๆคนว่าเด็ก8 กิโลพอดี
8 กิโลที่พักของห้องน้ำ องค์ดำโอเค
เด้อ ทางมันไปจากดี ส่งถึงพระลาน
เรามือนี่กับว่าข้างเก่าเนาะ
ครับมาทางเก่า อันวิบากแห้ง ตัวนี้ มันเต้น
โอเคเดี๋ยวผมลงตรงนี้โอเคครับก็ตรงไปเลยเนาะครับเนาะแล้วจะเจอไล่มันเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นนี่ที่พ่อพวกกันเขานั่งอยู่นี่เขาเวียนอยู่
เทสก็ผมตอนนี้ก็อยู่คนเดียวละ ก็จะเจอโขดหินนะครับทีนี้ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆ เฝ้าระวัง ไปทางไหนเนาะครับบัดนี้ โอเคครับ ป่า แห้งแล้ง ตอนนี้ เมฆ ก็ หลายอยู่นะครับพี่น้อง สภาพทาง ก็จะเป็นทางลง แล้วก็ขึ้น โอเค ไม่ยาก ธรรมชาติของคนสมัยก่อน ที่ผูกพันกับลำน้ำ ลำธาร ซึ่งพื้นที่แถวนี้แต่ก่อน อาจจะเป็นเขตชุมชนที่ประชาชนอยู่ อาศัยก็ได้นะครับ และเกิดความศรัทธา และแกะสลักรูปปั้น ไปพบเจอ ที่เรียกว่านารายณ์บรรทมสินธุ์ จะเดินลงไปลำน้ำ จะเห็นว่า ทางนี้จะเป็นลำน้ำตลอด เลาะเขาไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะลงกำลังจะเดินลง ก็จะได้ยินเสียงจักจั่นนะครับ เสียงธรรมชาติ ในหน้าแล้ง กลับบ่ครับ
ไหนล่ะครับเพื่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนล่ะเพื่อนเดิน
มาคนเดียวครับมาคนเดียว
โอ้สุดยอดมากค่ะ
ลูกน้อง
ก็เดี๋ยวจะตามไป
ไปก่อนแล้วแม่นบ่
ครับครับแมนครับ
อ๋อครับครับ
ไปถึงแล้วใช่ไหมครับ
นี่มาบังเอิญเนี่ย
มาถึงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นไปโน่นนะ
ขับไปเรื่อยๆ
โอเค
ไม่ได้ค้างคืนด้วยค่ะ
เคยไปแล้วบ่
ครับ
ปีหน้าค่ะ เคยไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็คงเดินไม่น่ายากนะเดินตามนี้ไปนะครับเนาะ
ครับครับตามถนนนี่แหละครับ
ค่ะ ไปตรงนี้จะเป็นทรายแล้วก็ขึ้นขวา
ขึ้นโอเคครับ
ไป
ขอบคุณครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่ สมเด็จพระเทพนะท่านมาเดิน ทอดพระเนตรนารายณ์บรรทมสินธุ์ เมื่อนานมาแล้วนะครับอ๋อตั้งแต่ปี34แรกนะที่เขาเรียกว่าวังเวิร์น ตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้ นะก็จะเป็นโขดหิน สวยงาม นะครับ ฮึบ ก็จะได้ยินเสียงคน สวัสดีครับ
ปิดพอดีดีค่ะ
อันนี้กลับหรือยังครับ
ยังก็ไม่พักอยู่
อ๋อพัก
พอสัญญาณหมดก็เลย
ก็เลยต้องอัพโซเชียลก่อน
นั่นแหละก็เลยรอให้มันอันนี้อยู่มันไม่ได้
ขึ้นสลับลงนะครับแต่ไม่ชันมาก ก็สามารถเดินไปได้เรื่อยๆ ครึ่งทางหรือเปล่าครับ
ยัง
ยังไม่ใกล้ยังไม่ถึงเลย
ก็ เดินกันต่อครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพี่ลงหากระแซงเนาะ
ครับน้ำทางอันนี้ไปเรื่อยๆครับบุ้งหมองแว่ดอก
มองเติมน้ำเพิ่นอยู่มองไหนนะที่เพิ่นว่าหมองเติมน้ำ
ครับข้างหน้าใกล้ๆนี่เลยครับ
อ๋อ
โอ้ที่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันนี่
ตอนนี้เราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำผุด นะเราสามารถเติมน้ำได้ นะครับ สวย เย็นจึ๊บ เย็นเจี๊ยบครับ จึ๊บ
โอ้ยกุ้งเดี๋ยวกูมาสาแถวมึงเนี่ย กูมาสากูมูแท้
นักขา นักท่องเที่ยวคนนี้มันเที่ยวเป็นต้องการหลงหา มาจากแขกก็เลยมาก่อน
ปิดท้าย
ไปซื้อดอกไม้ให้ลูกหาบด้วยมันก็ตันหอบเท่าอยู่ของไอ้ต้อง
ตรงนี้ก็ ขามสะพานครับ สายลมแสงแดด นี่ก็จะถึงสะพาน สังเกตความยาว ของไม้ไผ่ท่อนนี้ โคตรยาว ยาวมาก
พลังงานก็พอ พักก่อนครับพี่
ขากลับใช่ไหมครับ อันนี้จะกำลังจะกลับครับ
ไปครับไป
อันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เตรียมกลับบ่ครับ
ครับเลยครับ ชมของคุณล่ะ
ให้ลูกสาวยางขึ้นไปก่อนค่ะ
โอ้ย กูมา
ไหว พักไปน้ำทางไปเรื่อยๆ
ดูธรรมชาติของหิน หินซ้อนกันเรียงสวยงาม เหมือนกับจับวาง จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เกิดขึ้นสวยงามสังเกตลาย สังเกตการทับ การถม ไม่อยากว่าครับ
แม่นะครับ
ห้องน้ำ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ไกด์ไปไหนพี่ไกด์ไปหรือยัง
พี่ไกด์
ใช่
ไกด์ครูสมบูรณ์เหรอ
ใช่
ไม่
เจอกัน
นะไม่ทันสังเกตมา
เขาน่าจะเข้าใช่
เหรอ
มาเดี๋ยวข้างใน
ครับ
ครับเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวผมเข้าไปครับ
ครับผม
ส่วนกลางเต็นท์ตรงไหนมีบ้างเนาะครับ หาที่พักก่อนดีกว่า
อยากเอาเลยครับบอกให้ลงๆผม
มาทำ
เอากันก็ได้หนึ่งก็มาเอาอยู่ดีครับ
ครับไก่ครับไก่
ไปถึงลง
ตัวใหญ่ๆนะ
วัดคนเลย
อาจารย์ไก่
อ๋อจากไก่คนอยู่ข้างบน
วันนี้หลังจากประเทศมาอยู่น้ำกันนี่แหละ
เข้าใจ
เยอะมากวันมากเลย
มีไฟมาไก่คุณก็อยู่ข้างล่างคุณขึ้นมาแล้วรอบนึง
อีกคนหนึ่งชื่อไกด์ทีมงาน
ทีมงานไก่
เดี๋ยว
แม่เขาขึ้นมาทางไหนขึ้นมานี่
เลาะ
แม่นแม่นบ่
เข้ากลับมาพอทีมงานแล้วด้วยครับเข้ายางมาก็จะมี
ชาบูสิได้กินบ่
ผู้ไก่
เพิ่นนัดหมูกินชาบูนะ
บอสชาบูเดี๋ยวเอามาวะชาบูชูบาโอ้ย
เอารองเท้าวิ่งมาเดินเตะ
เป็นไงบ้าง
น้ำหน้าแตกหมด
นำทีมโดยบอสลำใหญ่นะครับบอสลำใหญ่เราจะพาไปเล่นน้ำ
แบบท่วมหัวนะครับ
ส่งมาประโยชน์นิดหน่อยแต่มาแน่นะ
นี่ไงเรามีเครื่องชูชีพมีไม้ไผ่
ใช่ไหม
หนาว
ไปไม้ไผ่ไป
วัด
เหมือนหนังจีนเห็นไหมยืนบนไม้ไผ่เห็นไหม
บ่แม่
สุดไม้ไผ่ โดดได้อะนักรบ ยืนโดดเลย
ปีน่ะนะบอสปีแรกๆเข้ามา พายเรือ ไปปลาเขา
จะไปไข่ ไปสิเอาเรือมาไปสิแบกเรือมา
มันอยู่ในเบรกของเราอยู่แล้วหันไปกับเสาคือกันเลยว่า
เราไปอันนี้ดิซ้อมไม้ไผ่ที่หลักที่ไหน
ไหวเลย สุด
ก็บ่มีแผลแบบ
กลับมา
แค่ห่าง
กลับมาเขาแนมหนาโอ้ย
เขาก็เล่นอยู่เต็มอยู่
ตรงนั้น อะไรสุดครับ ดุม ตอนนี้ทำอะไรกันครับ
รับไหมครับ
สักปอก อร่อยนะ
ปอกแต่ไม่ซ่าเพราะว่ามันไอ้นี่แล้ว
รู้อยู่ว่า
เดียวพอ
เย็นๆหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
ผมก็คิดอยู่ว่า ได้มาคนเดียวแท้ๆเลยไม่ได้ว่าติดงานอันนั้นก็ยังไม่ได้ติดต่อ
เอามาเซอร์ไพรส์
มาเจอกันอย่างนี้แหละ
เซอร์ไพรส์
ดีนะเจอกันได้ พี่ว่าถ้าพี่แบบนัดเพื่อนมาแล้วไม่ได้นัดระบุจุดนี่พี่หาไม่เจอนะคือมันเหนื่อยที่จะเดินหาน่ะนึกออกว่า
โอเคปีหน้าเอาจุดนี้
อันนี้
ได้
น้องชาย
อยู่
มีข้าวซุปบ่ล่ะครับผู้ย่างไปมาเอาเลยเด้อ ข้าวเหนียวเหรอข้าวซุปเหรอ
เป็นข้าวเหนียวครับ
ค่ะมาเอาข้าวด้วยค่ะ นึ่งข้าว
ขันบ่มีก็มาเอา
ได้ครับ
บ่ได้ซื้อหรอก
เราก็มากิน ข้าวป่ากันนะครับ ดูตะเกียบไอ้บอสนะครับ
เท่เท่เท่
มาจากไม้ไผ่
ปกติ
ญี่ปุ่นโดยแท้ ตอนนี้เรากำลังจะไป เติมน้ำกันนะฮะ น้ำสะอาดไม่รู้อยู่ตรงไหน เต็นท์ของเรานะครับ ไกลบ่ครับ
หาหมดหน่อย
ไกลอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้
อ๋อใช่
เอาไปตรงเรียง เอาไปตรงเรียง
ผมพี่เรานะครับ จริงเลยเนี่ยนอน ลองเลย
อยากจะออกเดินทางช้ำใน ใครใคร ไม่มีคนเข้าใจ ภายในใจ
ใส่เจี๊ยบ เย็น
ได้ยินชัดไหมคะ
ครับ
ชัดครับ
อ๋อมันอากาศมันร้อน ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาวสิริพัฒน์ผู้ใหญ่นะคะ เป็นนักโบราณคดีชำนาญการ ประจำอยู่ที่สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีค่ะ ก่อนอื่นติดกับที่ไหมคะ ติดกับที่อันนี้นารายณ์บรมศิลป์นะคะ ภาพแกะสลักนารายณ์บรทมสินธุ์จึงจัดเป็นโบราณสถานนั่นเองนะคะ ที่เราอยู่เดี๋ยวต้องจะเล่าให้ฟัง
คนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อถึงดวงบุพานะครับที่มาว่าเล่าให้ลูกหลานฟังนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เข้ากะมา ต้มมะม่ากินตอนเช้านะเวลาก็6 โมง นี่คือหม้อพลังงาน สำหรับคน3 คน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ ที่ เขื่อน สมาชิกเราก็จะขอไปก่อน นะครับ ก็จะเหลืออีก2 คน นี่เราไปทางนี้ ทางนี้จะปีนเขาหน่อยนะครับ ไป ทางนี้ก็ อันนี้เรากำลังจะไป ทำพิธี 7:09 น.ตอนนี้ 7:08 น.แล้ว นะครับ ก็ไปกับพี่ไกด์นะครับ เริ่ม
อัยการ
มาได้ไงครับ
กูแบกสังขารมาเมื่อคืนหอด 2 ทุ่มกว่า
อ๋อ เออ สุดยอด ตอนนี้กำลังชีวิตน้ำนะครับ
เสียก็บ่เป็นตะยาง
เสร็จแล้วนะ
ศิษย์เก่าที่ว่า มียังมีของอยู่
บุญคนมารอมาเลือ
ทางไหนบ่ได้แล้วบ่
โยนว่าไอ้พอดี เจ้าอยู่บนพันข่อยมันอยู่ไก่ข่อยเนาะ
ได้ลุงไป ก่อนมาแล้วก็แล้ว
ยาวหลายอัน
บวงสรวงเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับ ตอนนี้ผู้เข้าร่วมทำพิธียัง ทำพิธียังไม่เสร็จ สาธุสาธุ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกประมาณ เกือบ8 โมง 7:54 3 ชั่วโมงอะ ภูเขา
ยังว่ายังอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
อย่าบอกได้ว่าปากแตกอะ
โอ้มาก่อนหมดครึ่งนึงกำลังหอดนี่
โอ้ยขอติ้งก่อนพี่ขอท้าเจ้าซื้อ โอ้ยใกล้ถึงห้วยดับ กูหาพี่คืออะไร บุญละ
เข้าไปก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ผักดอกเจนยัง
ไปเจดิไปเอาของ
ได้ละของ
วันนี้เอาของซอยเขา
โอเค ของ ระหว่างทาง ดมแล้วใส่กลับคืนหรือเปล่าไม่ใช่
ดมแล้วมีแหง
ตอนนี้เราก็มาถึงบางเวิร์นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็นั่งพักก่อน ธรรมชาติสวยงาม
พักครับจุดพัก จุดสุดท้ายก่อนกลับถึงวัด
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง วัดแล้วนะครับ จุดเริ่ม เราใช้เวลาเดิน10โอเคก็เรามาถึงแล้วนะครับกับจุดเริ่มเดินนะครับ ก็เรามาถึงกันแล้วนะฮะ ใช้เวลาเดินเกือบ3 ชั่วโมงครับ ในสำหรับคลิปนารายณ์บรรทมสินธุ์
ขึ้นไป
เอาทั้งสองเลยจ้ะ
สองอย่างเลยครับ
ตรงนี้ก็
เป็น
โอ้น่าอร่อยจังเลย
แต่ว่าเวลาเราเดินไปนะคะก็ยางไปให้กับพัก
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่นะคะ
แกนทุกปีป่ะครับ
น่าจะมีผู้อยากเล่าให้ลูกหลานฟังอยู่หรอกนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับหลังจากดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เชิญด้านหน้านะครับ
ครับ
เช็คเอานะครับ
พี่ไกด์ให้ผมถ่าย
มาเช็คแม่เพิ่นเอิญขวัญมาเด้อลูกเอ้ยเมื่อเด้อนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะน่าสนใจ
อันนี้
ครับ
ลักษณะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่า เราไปอะไรที่มันไม่ดีหรอกนะคะแต่ว่าเป็นการให้ขวัญให้กำลังใจละไม้
บำรุงร่างกายด้วย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าน้ำแดงเนี่ยหมอแนะนำว่าให้กินได้ใช่ไหมเหมือนว่าห้วยนะคะเป็นห้วยเล็กๆแล้วก็มีน้ำตกไหลเป็นทอดๆนะคะ
ก็จบภารกิจนะครับ วันนี้สำหรับนารายณ์บรรทมสินธุ์
ซึ่งเหมาะสำหรับการไปนั่ง ใช่ไหมคะนั่งเล่นสบายๆนะคะพาครอบครัวไปพักผ่อนนะคะ ก็เป็นอะไรที่
โพนทอง